เบิ่งผลงานลาวครับ ผลงานลาวได้ครับเบิ่งนะครับ ถุงใหญ่หนึ่งเลยครับ โอ้ คักแน่ แม่เหียนครับ บ้านโนนโก โอ้ย เราหาอยู่หากินดีดีครับพี่น้องครับ สิกลับแล้วบ่นี่ สิเซาแล้วบ่
จ้า
เอาละ เอาละ เอา อื่นยังมาใหม่ ผมไปเบิ่งทางเทิงบ่มีคน เขาเจ้าว่าบ่ได้ เขาเจ้าก็เลยนั่น กลับแล้วว่าซั่น
เที่ยเพิ่นยกทางเทิงได้ซั่นเนาะ
ไปเบิ่งแล้วอันบ่เห็น
เพิ่นยกหลายมื้อแล้ว
เตี้ย โอ้ เบิ่งครับ
บ่ถืกดอก
ครับ
บัดนี้มันสิมาจากทางใต้บ่
นี่ครับ เบิ่งวิธีลาวเก็บสะดุ้งครับ นี่พี่น้องครับ ผมบ่เคยเห็นจักเทื่อเลยพี่น้อง นี่เพิ่งเห็นครั้งแรกเลยพี่น้อง ใกล้ๆ ใกล้เลย ครั้งแรกเลยครับ นี่ครับ ลาวสิปลดสี่มุมพี่น้อง สี่มุมครับ ทางพี้ก็มีปลาล่ะพี่น้องเบิ่งนะ อยู่ในด่าง ลาวก็สิไปเก็บอยู่บ้านเฮือนลาวเพิ่นแหละ อันที่มันคาด่างอยู่เนาะ นี่ครับ ลาวสิปลด นี่ครับ เก็บสะดุ้งครับ โอ้ แล้วเก็บสะดุ้งแน่นอนหลายพี่น้อง นี่ครับ บ่อน้ำลาวก็มายกสะดุ้งอยู่นี่แหละ แม่เหียน ว่าซั่น โอ้ ธรรมชาติดีหลายพี่น้องครับ นี่ครับ ลาวเก็บสะดุ้งแล้ว ลาวสิกลับแล้วพี่น้อง ดีหลายครับ งามงาม โอ้ย นี่ครับ เก็บเลย สะดุ้งนี่เฮาเฮ็ดเองหรือว่าซื้อเพิ่นมาต่อเอง
ร้านค้าเพิ่น
อ๋อ เต้ แต่ว่าไม้นะเฮาเฮ็ดเอามันเถาะ โอ้ คือฝีมือแท้เนาะไม้เนาะ เฮ็ดดีหลายครับ ประกอบยากอยู่เด้เนาะ คันผู้บ่เคยเฮ็ดเนาะ จักสิประกอบจั่งใดนะครับ ลาวเก็บเป็นไม้ยาวๆ ครับ นี่ครับ นั่นก็เป็นคันมันทางใต้ครับ คันมัน
ยกทางเทิง
เตี้ย โอ้ โอ้ ครับ นี่ครับ ลาวเก็บ ทอดดีๆ ดีครับ ถ้าเพิ่นก็เป็นปลาครับ มันลงมาปลาซิว พอได้ไปหมกแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เนาะ อยากกินนำอยู่เด้ คันบ้านอยู่ใกล้กันก็สิไปอุดหนุนอยู่ละ <laughs> มันอยู่ใกล้ๆ กันนะใคร
เอาไปหมก
บ่ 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 ผมบ่เอาแม่ ผมก็เว้าไปจั่งซั่นล่ะ <laughs> พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งนำ ได้เห็นนำ ได้กินนำ <laughs> เอากินโลด นี่ครับ ลาวขึ้นมาแล้วครับ เบิ่งครับ ปลาลาวได้ครับ ผลงานลาวได้มื้อนี้ครับ แม่มาแต่จักโมง
มาบาง
บ่ายใด
บ่าย 1 บ่าย 2
โอ้ บ่าย 2 กลับ 5 โมงพอดีเนาะ 4 ชั่วโมงครับ ลาวได้ถุงบักใหญ่หนึ่งเลยพี่น้องเบิ่งครับ ถุงบักใหญ่หนึ่งเลยครับ นี่ครับ อุ้ย งามหลายนะปลาเนาะ ได้ทั้งปลารส งามหลายครับ ไป ครับ การยกยอยกสะดุ้งครับ แล้วก็ไปจั่งซั่นล่ะ ตัวน้อยเนาะ เอาเฮ็ดปลาแดกก็ได้เนาะ เฮ็ดส้มปลา ส้มปลาน้อย หมกก็ได้ โอ้ เฮ็ดได้หลายอย่างพี่น้อง ปลาธรรมชาติพี่น้องเอ้ย มันไหลมานำน้ำมาก กินตัวน้อยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องกินตัวใหญ่ก่อน ตัวใหญ่จั่งกินนำ เป็นตะแหเอาพี่น้อง นี่ครับ ตายละเฮาวันนี้ ครับ ครับ ไปแล้วครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ ยกยอยกสะดุ้ง ไปพี่น้อง ทางพุ้น ครับ บรรยากาศดีหลายครับ คลิปนี้บ่าวทอนสวัสดีครับ